สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฝันแฟมิลี่ก็พาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาไหว้วัดท่ากระบือนะคะหลวงพ่อรุ่ง เรามาดูพระเกจิอาจารย์กันที่ วัดหลวงพ่อรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือ ยังไงเดี๋ยวฝันพาเพื่อนๆมาชมข้างในนะคะ มาไหว้หลวงพ่อรุ่งด้วยกัน วันนี้ปีใหม่แล้วเรามาขอพรกันนะคะเพื่อนๆ หลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ แห่งสมุทรสาคร พระไพโรจน์ วุฒิธาจารย์ หรือหลวงพ่อรุ่งติดสโรง อดีตเจ้าอาวาสแห่งวัดท่ากระบือ มีนามเดิมว่า พ่อรุ่งพวงประพันธ์ เกิดวันเสาร์แรม8ค่ำเดือน9ปีรากา พุทธศักราช 2416 เป็นบุตรชายคนเดียวของคุณพ่อพ่วง คุณแม่กริม นามสกุลพวงประพันธ์ อุปสมบทณพัทธสีมาวัดน้อยนพคุณ หลวงพ่อรุ่งเป็นพระเกจิดัง และเหรียญแต่ละรุ่น จะมีคน ที่ว่าเล่นและมีราคาค่อนข้างสูง เป็นพระเกจิดัง ที่คนนับหน้าถือตาไปทั่วแดนไกล เรามาชมและมาดู หลวงพ่อรุ่งกันนะคะ ที่ฝันได้ไปถ่ายทำมาครั้งนี้ แล้วก็มาขอพรกันนะคะ หลวงพ่อรุ่งจะอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่ อยู่สมุทรสาคร อำเภอบ้านแพ้ว ขอให้ลูกสำเร็จตามที่ลูกปรารถนา ลูกจะเอานำไก่คู่เงินคู่ทองมาถวายหลวงพ่อรุ่งนะคะ คู่ของปีใหม่นี้ คู่ของมีโชคมีลาภใหญ่ๆรวยๆนะคะเลขใต้ดิน ก้อนโตๆเป็นหลักแสนเป็นหลักล้านนะคะ จะนำไก่คู่เงินคู่ทองมาถวายนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ายังไงก็มากราบไหว้สักการะ หลวงพ่อรุ่งที่อยู่วัดท่ากระบือ แล้วขอพรให้หลวงพ่อรุ่งคุ้มครองให้เรามีความสุขนะคะ ถ้าฝัน เอ่ยผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยด้วยนะคะ
ขอให้ลูกสำเร็จตามที่ลูกปรารถนา ลูกจะนำไก่คู่เงินคู่ทองมาถวายหลวงพ่อรุ่งนะคะ ลูกขอปีใหม่นี้ ลูกขอมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงหวยลอตเตอรี่ใต้ดิน ก้อนโตๆไปละ
เราจะมาขอ
ลูกจะนำไก่
พรหลวงพ่อรุ่ง
คู่เงินคู่ทองมาถวาย
หรือ ทุกคนจะนำไก่คู่หนึ่งมาถวายหลวงพ่อรุ่ง จะมีไก่เงินนะคะ มีทั้งเงิน ไก่เงินและไก่ทอง สำเร็จแล้วก็จะนำไก่มาให้หลวงพ่อรุ่ง ณ วัดท่ากระบือ ขอบคุณมากนะคะที่มาชมคลิปของน้องฝันแฟมิลี่ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวัง ปีใหม่นี้ ขอให้ทุกคนสมหวังกับหน้าที่การงาน และมาชมหลวงพ่อรุ่งด้วยกันพระเกจิดังแห่งเมืองสมุทรสาคร วัดท่ากระบือ อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูคลิปน้องฝันแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ฝันจะนำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆ และก็วัดสถานที่ต่างๆ ที่เป็นพระเกจิดังๆมาฝากเพื่อนๆได้ชม ฝันจะถ่ายรอบๆขององค์พระ หลวงพ่อรุ่งนะคะ พระเกจิดังรอบๆห้องรอบฐานและรอบๆทั้งหมด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องฝันแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝันต่อไปด้วยนะคะ